วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
คลิปนี้อุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องใช้นะคะ มีเพียงเสื้อหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวเราเอาเสื้อวางแอบไว้นอกเฟรมก่อนนะ เห็นปะยังเห็นเสื้ออยู่ปะ อ่ะ ไม่เห็นละ แล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปแอบอยู่ข้างในก่อน แล้วหยิบเสื้อขึ้นมาค่ะ สะบัด จากนั้นเพื่อนๆทำตามนี้ค่ะ ไปยืนในตำแหน่งที่เสื้อตกนะ ใส่เสื้อเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆทำตามนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราทำท่าสะบัดผ้าค่ะ เลือกตำแหน่งที่เรายกมือขึ้นด้านบนนะคะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราสะบัดผ้าจริงๆค่ะ เลือกดูตำแหน่งที่เราทำท่าใกล้เคียงกันมากที่สุดค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ คลิปของเราก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราโยนเสื้อไปด้านหลังค่ะ เลือกตำแหน่งให้เสื้อลอยอยู่ประมาณนี้นะคะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราใส่เสื้อแล้วกระโดดค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนหรือ Overlay กดค้างที่คลิปค่ะ แล้วลากไปยังตำแหน่งที่เราแบ่งฉากเอาไว้ ในส่วนที่เสื้อกำลังลอยอยู่ค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกแนวนอนค่ะ ใช้นิ้ว 2 นิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วหมุนตามคลิปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้นะคะ ส่วนช่วงท้ายเพื่อนๆจะให้คลิปจบที่ตรงไหน เลื่อนเคอร์เซอร์ไปเลยค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอาลบทิ้งได้เลยค่ะ ตัดทิ้งทั้งด้านล่างและด้านบนเลยนะคะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ